สำหรับคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับการหยอดวัคซีนลูกไก่ครับ ลูกไก่ที่มีอายุตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์นะครับ หรือตั้งแต่เจ็ดวันนะครับ ก็ต้องทำวัคซีนที่แตกต่างกันไปนะครับ วัคซีนตัวแรกสำหรับสัปดาห์แรกสำหรับลูกไก่ที่เราอนุบาลไว้นะครับ ก็จะเป็นวัคซีนสำหรับวัคซีนนิวคาสเซิลครับสำหรับแก้ทางเดินระบบหายใจของไก่นะครับ สัปดาห์แรกเจ็ดวันเนี่ยนะครับ ก็สามารถไปขอได้ที่ปศุสัตว์อำเภอหรือที่หาซื้อได้ที่ร้านขายยาขายอาหารสัตว์ของไก่นะครับ ก็จะเป็นวัคซีนนิวคาสเซิลครับ ก็ใช้สองตัวยานี้นะครับ เป็นแบบน้ำและแบบผงครับ ทำการผสมกันครับ โดยใช้สลิงเข็มฉีดยานะครับ ใช้ยาตัวนี้ผสมกัน แล้วก็ทำการจับลูกไก่ครับ ที่มีอายุหนึ่งสัปดาห์นะครับ ในการหยอดวัคซีนครับ หยอดไปบริเวณลูกตาของไก่นะครับ ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ไปขอปศุสัตว์อำเภอมานะครับ สำหรับหนึ่งชุดจะสามารถหยอดลูกไก่ได้หนึ่งร้อยตัวนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ทำการหยอดที่ตาของลูกไก่นะครับ จะช่วยแก้ปัญหาของการหลอดลมแก้อักเสบนะครับ ทางเดินหายใจระบบทางเดินนะครับ ในลูกไก่แรกเกิดนะครับ ทำการหยอดในเจ็ดวัน แล้วก็สัปดาห์ที่สามของลูกไก่นะครับ ก็สามารถหยอดวัคซีนตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ทำการหยอดแล้วก็จะเป็นปัญหาในอนาคตที่ไก่เติบโตได้ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับ